สวัสดีครับผม กินเที่ยวตามสุดใจนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ ยอด เกี่ยวกับฤดูฝนนะครับ ว่าจะมาดูฟ้าฝนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีฝนตกอยู่แทบทุกวันครับ ฝนก็ตกแรงมั่งไม่แรงมั่งครับ ลมก็มีป่าปลายครับ ก็ท้องฟ้าตอนนี้ก็ครึ้มอยู่ครับผม นี่ครับดูท้องฟ้าเลยครับผม ก็มีฝนอยู่ทั่วเลยนะครับ มีฝนตกอยู่ทั่วตอนนี้ ผมก็อยู่บริเวณข้างป่านะครับ ก็มีพุ่มไม้ เป็นติดกับริมถนนครับผม เดี๋ยวพาเดินชมเที่ยวดูป่านะครับ ก็ถนนก็อาจจะลื่นหน่อยนะครับ ต้องอยู่ในความระมัดระวังนะครับผม เดินชม ดูวิวไปเรื่อยๆครับ บริเวณข้างถนนแถวซอยนาเสือนะครับ แถวโรงพัก ก็อยู่ในเขตของวิชิตอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ฝนก็กำลังจะลงมาอีกครับผม อันนี้ก็เป็นสระน้ำ แถวสามแยกของซอยนาเสือครับผม ก็มีฝนป่าปลายครับก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับตอนนี้ น้ำก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาหนองตรงนี้ก็น้ำแห้ง แต่ตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วครับ ดูความเสียหายครับผมแถว ข้างถนนนะครับเป็นท่อระบายน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับผม มากักเก็บน้ำฝั่งอีกก็คือเป็นสระหนองใหญ่นะครับ ก็ถือว่าพังเลยครับข้างถนน ถูกพังค่อนข้างจะน่ากลัวครับ น้ำก็เยอะแล้วบ่อสระน้ำตรงนี้ครับผม ปลาปูก็น่าจะแพร่พันธุ์ได้เยอะครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณข้างป่านะครับไปตรงโน้นก็เป็นไฟแดงครับผมก็มีรถวิ่ง ครับอีกเส้นหนึ่งก็จะออกไปแถวดาวรุ่งนะครับ ทะลุออกไปฝั่งโน้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอื่นนะครับผม นี้ก็ขับรถเครื่องนะครับพาตะเวนดู สถานการณ์เข้าหน้าฝนของภูเก็ตเจอพายุครับ ก็ยังไม่มีอะไรเสียหายมากมายก็อาจจะมีต้นไม้โค่นแต่ว่า ฝนตกแรงแต่โชคดีที่ยังไม่ค่อยมีลมนะครับผม ไม่เจอพายุ แต่ก็มีฝนทั่วเลยนะครับตอนนี้ ชมบริเวณข้างทางไปเรื่อยๆครับ กล้องอาจจะสั่นไหวหน่อยนะครับก็ พอดีขับรถเครื่องพาตะเวนพาเพื่อนๆเที่ยวดูครับ ถนนหนทาง ก็มีรถวิ่งผ่านเยอะแยะนะครับผม เส้นนี้เราวิ่งออกก็จะไปทาง แถวมอนะครับแถววิทยาลัยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ตรงนี้เป็นบริเวณโชงูก็ช่วงนี้รถทัวร์อะไรก็จอดเต็มครับผม นักท่องเที่ยวอะไรก็ไม่มีครับช่วงนี้ ภูเก็ตค่อนข้างจะเงียบครับตอนนี้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม นี้ก็จะขึ้นเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โซนเขาจุดชมวิวครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูท้องฟ้าข้างบนเขานะครับว่าเป็นยังไงอากาศ อาจจะครึ้ม กล้องอาจจะสั่นไหวหน่อยนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม โซนข้างหน้าก็เหมือนมีหมอกเลยนะครับผม อาจจะดูบรรยากาศเหมือนมีหมอกแถวภาคเหนือนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของภูเก็ตนะครับผม ตรงเขาครับ มีหมอกหน่อยๆครับผม เดี๋ยวดูข้างหลังครับผม มีบรรยากาศมีหมอกคลุมนิดหน่อยครับผม เพราะว่าท้องฟ้าวันนี้ไม่เปิดครับครึ้ม ครึ้มทั้งวันครับผม แสงแดดไม่ออกวันนี้ ไปครับไปดูจุดชมวิวครับผม เดี๋ยวพาไปดูจุดชมวิวเป็นยังไงมั่งครับ ท้องฟ้าภูเก็ตวันนี้ นี่ก็เป็นไหล่ตีนเขานะครับผม ไหล่ตีนเขา เป็นถนนตัดใหม่ก็ทำมาหลายปีแล้วครับผม รถก็อาจจะไม่ค่อยเพ่นพ่านเท่าไหร่ ยามเย็นก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็มีรถสัญจรวิ่งไปมาครับผม ถึงจุดแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูบรรยากาศท้องฟ้าเป็นยังไงมั่งนะครับ ขออนุญาตจอดรถก่อนครับผม นี่ครับท้องฟ้า ของจังหวัดภูเก็ตครับผม ท้องฟ้าอาจจะเปิดเป็นช่วงๆครับ บางช่วงก็คือมืด อาจจะมีฝนครับผม ฝั่งนี้ก็ติด มองเห็นทะเลนะครับผม อันนี้เป็นทะเลก็มองระยะไกลๆก็ เห็นเป็นทะเลครับผม สุดสายตาครับ ออกไปทางเกาะพีพีครับผม ปลายแหลมสะพานหิน ก็ช่วงนี้ฝนอาจจะทิ้งช่วง ผมก็เลยต้องรีบขึ้นมาทำคลิปนะครับผม อยากให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศของภูเก็ตครับ ฝั่งโซนตรงนี้ก็เป็น บริเวณเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลภูเก็ต แมคโคร บิ๊กซีครับผม อันโน้นก็อาจจะเป็นเขาแถวเขาลังนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม นี่ครับดูเลยบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เลาะดูฝั่งนี้ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ท้องฟ้าเปิดแป๊บเดียวครับก็เลยต้องรีบขึ้นมาทำเลยคลิป ถ้างั้นถ้าช้าไม่ทันครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูบรรยากาศภูเก็ตนะครับว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นไหล่เขาอีกโซนหนึ่งครับผม มองไปฝั่งนี้ก็คือเป็นโซนฝั่งป่าตองครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งลาวัยครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งสะพานหินนะครับผม ที่ออกไปแถวเกาะพีพี โซนโน้นก็ มีตึกของบริเวณของภูเก็ตครับผมก็คือเป็นเขตในเมืองนะครับ ในเมืองเขาลัง ตรงแมคโคร อันนี้ก็เป็นโครงการของพนาสนครับเป็นหมู่บ้านของเขาครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่ามีอะไรผมก็จะได้ลงคลิปให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า บรรยากาศอากาศมีความเปลี่ยนแปลงของภูเก็ตเป็นยังไงมั่งน่าสนใจไหมอะไรผมก็จะถ่ายทอดให้ดูนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนครับผม นี่ก็กำลังจะขับรถลงเขาครับผมพาไปดูอีกจุด อีกโซนหนึ่งครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นวิวค่อนข้างสวยครับผมน่ามาเที่ยวชมครับเพื่อนๆอยากมาก็มาได้ครับผม ขับรถก็สะดวกสบายครับ ขึ้นมาก็ไม่ไกลครับผม ขึ้นเขามานิดเดียวครับเขาก็ไม่ใช่จะสูงชันเท่าไหร่หรอกครับ ก็เขานิดเดียว มาเดินออกกำลังกายมาชมวิวมา สูบอากาศ แบบดีๆครับผมช่วงยามเย็น ช่วงเย็นๆก็มาออกกำลังกายเลยได้ เดี๋ยวพาเพื่อนดูบรรยากาศนะครับผม นี่ก็เป็นถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นแถว วิทยาลัยครับผมมอ.ที่เป็นตึก สร้างขึ้นมาใหม่ครับผม ท้องฟ้าก็โอ้โหครึ้มเลยครับตอนนี้ ก็มีฝนอยู่ทั่วนะครับ ฝนทั่วเลย ฝนทั่วในเขตภูเก็ตครับท้องฟ้า ครึม ครึมด้วย ครับเมฆหมอกครับผม โอ้คักพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตกภูเก็ต สุดยอดครับผมฝนตกที่ภูเก็ต ไม่รู้พายุชื่ออะไรครับไม่แน่ใจ เดี๋ยวพูดไปก็อาจจะผิดครับผม เสียดายถ่ายมุมสูงไม่ได้ครับผม อยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่ภูเก็ตครับ มุมสูงครับผม ผมก็จะยืดขากล้องเข้าไปนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ให้ชมบรรยากาศให้ทั่วครับ ว่าเป็นยังไง ไปครับไปดูจุดอื่นครับผม พาไปดูจุดอื่นครับว่าเป็นยังไงมั่ง นี่ก็ยังอยู่ในบริเวณเขาอยู่ครับผม นี่พาเพื่อนๆขับรถมาตาลอนดูครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศภูเก็ตครับผม ฝนตกเป็นยังไงภูเก็ต จังหวัดอื่นกับบ่ฮู้ตกบ่ครับ แต่อยู่ภูเก็ตก็ตกอยู่ วิ่งดูตามบนเขาครับ ถ่ายทอดให้ดูเล็กๆน้อยๆครับ นี่ก็เป็น ตีนเขาครับผม ขึ้นเขากันครับ รถขึ้นไม่รอดครับผม อ๋อมีลมป่าปลายครับผมมีลมเย็นๆหน่อยๆครับ บรรยากาศสวยครับ ถึงแล้วครับพาแวะดูหน่อยจุดชมวิว เป็นไงมั่งจุดชมวิว มีต้นไม้เรียงสวยเลยครับ สวนหย่อมเล็กๆ จุดชมวิวครัวริมซานครับผมมาถึงแล้วครับ ครัวริมซานพาเข้าไปดู เป็นยังไงครับผม มานั่งถ่ายรูป เซลฟี่ได้ครับ สวนหย่อมเล็กๆ พาเพื่อนๆดูท้องฟ้านะครับเป็นไง โซนนี้ โอ้ มืดตึ๊บครับผม มีหมอกทั่วครับ ตีนเขาครับผมตรงนี้โซนนี้ ตีนเขามีกอหน่อไม้ หาไปแกง แม่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ นี่ก็มาปลูกพืชผักผมไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าผักอะไร ดูท้องฟ้าครับผม ไม่สดใสมืดตึ๊บ ฝนตกฝนตกวันนี้ ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดอยู่ สำหรับใครจะไปเที่ยวที่ไหนก็ใช้ความระมัดระวังครับผม ถนนหนทางอาจจะลื่นหน่อยวันนี้ พกเสื้อกันฝน เสื้อแขนยาวกันหนาวไปด้วยครับ เพราะว่าวันนี้เขารายงานว่าฝนตกทั้งวัน ไม่รู้จะเข้ากี่วันนะครับผม ผมก็พาเพื่อนชม พื้นที่เล็กๆน้อยๆครับ รายงานฝนฟ้าอากาศที่จังหวัดภูเก็ตครับผม ว่าเป็นยังไง ช่วงนี้ท้องฟ้าก็ยังเปิดอยู่ ผมก็เลยต้องรีบออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมหน่อยครับผม พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม ว่าภูเก็ตกับฝนตกกับเขาคือกัน บ่แรงหรอกครับน้ำไหลปีนี้ จุดชมวิวเล็กๆน้อยๆครับผม จุดชมวิวครัวริมซาน ครับหน้ามา เที่ยวมาเดินเที่ยวหา พื้นที่ ออกกำลังกายครับบรรยากาศสวยๆครับไหลตีนเขาเลยครับผม มีต้นไม้พืชไม้ ตามธรรมชาติครับผม ขึ้น สำหรับผมก็ขึ้นมาบ่อยครับผม ขึ้นมาบ่อยแทบทุกวันครับ ก็ใช้ถนนหนทางเส้นนี้ สัญจรครับผมเวลาไปทำธุระอะไรก็ เพื่อนๆอยากมาก็มาได้ครับผมถนนก็ปรับปรุง สวยครับ แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นเส้นทางขรุขระเลยครับบุกเบิกเป็นดินนะครับอาจจะมีปูนนิดหน่อยปูนแบบแตกๆ แต่ตอนนี้ก็คือพัฒนาแล้วครับผม ไปต่อกันเลยครับ ลงไปดูบริเวณข้างล่างครับผม ข้างล่างเป็นยังไงมั่ง ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับสวยๆ โซนมองพระอาทิตย์ตกดินก็สวยเหมือนกันครับโซนนี้ ปลูกต้นไม้ไว้ข้างสองข้างทางสวยๆครับผม ต้นไม้ ถือว่าบรรยากาศใช้ได้เลยครับผมน่ามาเดินเที่ยวมาออกกำลังกายครับ นี่ก็จะลงเขาแล้วครับผม เขาอาจจะชันสักหน่อยแต่ก็ชันไม่มากครับผม ก็มีป่าสองข้างทางครับเต็มบนเขาลูกนี้ ก็ถือว่าทำเลสวย นี่ก็เป็นบริเวณโซนข้างหน้านะครับเป็นถนน ที่ทางขึ้นเขาอีกฝั่งหนึ่งครับผม มองไประยะไกลก็เป็น สระน้ำหนองน้ำนะครับผม ของบ่อปลาตากแดดครับผม ก็ตอนนี้น้ำก็เต็มครับผม ก็รถ เส้นนี้ก็วิ่งมาจากแมคโครนะครับ วิ่งออกมาจากแมคโคร ทางเซ็นทรัลแมคโคร ครับผมวันนี้ก็มา ชมฟ้าฝนว่าเป็นยังไงที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผม ก็บรรยากาศก็นี่ครับฟ้ายังไม่เปิดฝนก็ได้ตกอีกหลายวัน ก็วันนี้ผมก็พาทำ กิจกรรมเล็กน้อยนะครับพาดูฟ้าฝนว่าอากาศเป็นยังไงมั่งก็ สำหรับกินเที่ยวตามสุดใจก็ขอ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากครับ